สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งเนาะเราจะมาทำการวัดขนาดน้องก้อนเงินก้อนทองนะครับ ครบรอบสองขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาวัดขนาดนะว่าสองขวบเต่าสองขวบเนี่ย จะมีความยาวเท่าไหร่นะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมนะครับสำหรับก้อนเงินก้อนทองเนี่ยในวิธีเลี้ยงของเรานะครับ ให้กินทั้งผักนะครับ ให้กินหญ้านะครับ ให้กินอาหารเม็ดนะครับ ผสมปนเปกันไปนะครับ ทั้งสามอย่างนะ แล้วก็มีวิตามินผสมลงไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่มาจากอาหารเม็ดนะครับ ก็หลายๆคนก็จะเคยเห็นนะ เป็นอาหารเม็ดที่เป็นหลายๆสีนะครับ นั่นก็เป็นรสผลไม้นะ ผมก็ผสมผสมปนกันไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน้องเนี่ยจะเข้าเกณฑ์ไหมนะครับ แล้วก็มีความยาวทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ใครจะโตกว่ากันนะครับ ใครจะสั้นกว่า ใครจะยาวกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับผม ก็เราไปดูกันเลยไป สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนึงนะครับผมก็อย่างที่กล่าวกันในต้นคลิปเนาะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องก้อนเงินก้อนทองแล้วนะครับผม อันนี้ผมให้อ่าเป็น ผักกาดนะผักกาดทางด้านขวาและซ้ายนะครับ ตรงกลางนี้เป็นอาหารเม็ดนะ เพราะว่าถ้ากินผักอย่างเดียวนะครับอึจะเหลวนะครับ แล้วก็เก็บกวาดยากเนาะ มันไม่ค่อยมีกากใยเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับพวกหญ้านะ วันนี้เราจะมาวัดขนาด น้องก้อนเงินก้อนทองนะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้กันว่าเต่าอายุสองขวบนะครับ ก้อนทองตัวขวามือของท่านผู้ชมนะ ตัวที่กระดองออกจะเหลืองๆหน่อยนะครับ ทองทองนะ ด้านซ้ายนี่ออกจะคล้ำๆนิดนึงนั่นคือก้อนเงินนะครับ ก้อนทองเนี่ยสองขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวัดขนาดกันนะ ว่าเต่าสองขวบเนี่ยจะมีความยาวเท่าไหร่นะครับผม อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมนะครับ วัดจากอะไรวัดแบบไหนนะครับ หลายคนคงเคยเห็นการวัดของผมไปบ้างแล้ว อันนี้ให้กินอาหารเช้านะครับ ให้กินอาหารเช้า นี่เป็นไง ขนาดหัวของก้อนทองนะครับ ให้เทียบกับอ่านิ้วผมนะ สองนิ้วนะครับ นี่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นตลับเมตรที่เราจะใช้วัดกันนะครับ เป็นตลับเมตรย่อมๆเนาะ ดูเทียบกับตลับเมตรนะ กับหัวก้อนเงินก้อนทองนะ โอ้โห แบบ คนละไซส์กันเลย นะครับผม ก็เดี๋ยวเราให้น้องกินอาหารไปแล้วเราก็วัดไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าเรา อ่า ไม่ให้อาหารเขานะครับ แล้วเราจับตัวหนึ่งวัดตัวหนึ่งจะมากวนเรานะครับ จะมาอ้อนขอของกินเนาะ แต่ตอนนี้ มีของกินแล้วเราจะวัด เจ้า ตัวนี้ก่อนนะ ก้อนเงินนะ ส่วนเต่าสองขวบนั้นรอนิดนึงนะครับ รอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูสรีระ ด้านบนก่อนครับ สำรวจ ความพร้อมก่อนนะ ผิวคอนะครับ ก้อนทองนี่เหลืองอร่ามนะครับ สะอาดอาบน้ำเรียบร้อย แช่น้ำ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาไม่มอมแมมเท่าไหร่ มอมแมมอาหารที่เพิ่งกินครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้จับอาบน้ำแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ส่วนขาของก้อนเงินนะครับ เห็นไหม เกล็ด สวยงามนะครับ สวยงามเรียงกันแบบสวยงามนะ ไม่แบบ เหมือนก้อนทองนะ ก้อนทองนี้จะให้ดูเกล็ดนะครับ นี่นะ เกล็ดจะบานออกนิดหน่อยนะครับ นี่ มีผลอะไรไหมนะครับ เกล็ดบานแบบนี้ ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ในความสวยงามเนี่ยอาจจะ ไม่สวยเท่าแบบเกล็ดเรียงแบบนี้นะ เกล็ดมังกรแบบนี้นะครับ อ่า เรียงสวยนะครับ ส่วนหลังนะครับ บอกทุกคลิปเลยนะครับ ก็จะมีคนถามในแฟนเพจ Facebook มาตลอดนะ หลังน้องเป็นอะไรนะครับ ด่างๆ หงายท้องนะ หงายท้องตอนที่เราไม่อยู่หรือว่าเราเผลอเนี่ยจะหงายท้องนะครับ แล้วดิ้นนานๆนะ พอดิ้นนานปุ๊บมันขูดกับพื้นกระเบื้องนะครับ มันก็เลยเรียบไปเลยนะครับ มีผลอะไรไหมก็ความสวยงามหายไปนะครับ กระดองบางลงนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่เจอปัญหาอะไรนะ ยังไม่เกิด อ่าเขาเรียกอะไรอะ อาการบาดเจ็บจากอ่าการหงายท้องนะครับ แต่ก็ไม่ควรให้น้องหงายท้องเป็นเวลานานๆนะ เพราะว่าเนี่ย อึกระจายเลยนะครับ ถ้าเกิดหงายท้องนานๆอึกระจายฉี่กระจายนะครับ เพื่อแบบให้ตัวเขาเบานะ จะได้กลับตัวได้ แต่มันกลับตัวไม่ได้นะครับ จนเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับนี่เห็นไหม ส่วนประตูด้านหลังนะครับ พังเพราะนี่เลยสองตัวนี้ นะตะกุยกระจุยกระจายนะครับผม ตอนนี้ไม่สนใจผักเลยเห็นไหมผักวางอยู่นี่นะ ขออาหารเม็ดก่อนนะครับนี่ นะ กินอาหารเม็ดกันก่อนนะครับก้อนก้อนทอง นี่เป็นไงจ้องตากับท่านผู้ชมด้วยครับก้อนทอง ยังไงครับวันนี้ผมสองขวบ ตอนปีใหม่นะผมจะมาวัดขนาดแล้ว ช่วยกันลุ้นด้วยนะครับว่าผมจะ ตัวยาวแค่ไหนนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างครับ นี่เห็นไหม ขนาดเนี่ยเดี๋ยวผมวัดกับฝ่ามือให้ดูนะนี่ โอ้โหแบบ เต็มไม้เต็มมือนะ โอ้ยตลับเมตรร่วง เต็มไม้เต็มมือนะครับ เต็มไม้เต็มมือตัวเปียกๆนะเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำกันเลยยังไม่ได้เช็ดตัวนะครับ เดี๋ยวหลังจากวัดขนาดเสร็จผมจะเช็ดตัวลงแว็กนะเหมือนเดิมนะครับผม เออไม่ใช่แว็กลงวัสลีน พูดผิด อ่านี่ครับก้อน เงินของเราวัดจากมือนะเห็นไหม ดูโอ้โห นอนกินกันสบายใจมา ไม่เป็นการเสียเวลาผ่านมาห้านาทีแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้วัดกัน ผมขออนุญาตกลับตัวก่อนนะครับ อ่ามาทางนี้ นี่ให้ดูด้านหลังกันบ้างนะ ปึ๊บ เกรดสวยนะครับเกรดสวย ให้หันหันมามองเราด้วยนะก้อนทอง พ่อทำอะไรอ่ะ พ่อจะทำอะไรหนูหรือเปล่า ก้อนทองนี่เป็นตัวเมียนะครับนี่เป็นลูกสาวผมนะครับลูกสาวนะตัวเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วได้ลูกสาวนะก้อนทองก้อนเงินนี่แบบ ห้าสิบห้าสิบเหลือเกินนะหงายท้องก็ยังดูยากนะใครดูเป็นนะครับใครดูเป็นมั่นใจว่าเป็นตัวผู้แน่ บอกผมแล้วดูแล้วมั่นใจว่าเป็นตัวเมียบอกผมนะลองคอมเมนต์ไว้ผมอะ ตอนเนี้ย ไม่มั่นใจในน้องเลยบางทีก็เหมือนจะจะเป็นตัวผู้นะเพราะว่าดุเหลือเกินนะครับดุเหลือเกิน เวลาที่ไม่มีของกินเนี่ยมานั่งเล่นกับเขาไม่ได้เลยนะครับก้อนทองเนี่ยชนกระจุยกระจายเลยนะ โอ้โหหลังเป็นไรเนี่ยโอ้โหแตก ผมไม่ใช่แตกขยายขยายโอ้ขยายร่องขยายนี่แบบเกือบเท่านิ้วผมเลยนะนี่ โอ้โหร่องขยายใหญ่มากนะครับ ดำมาเมื่อมเลยแล้วก็มีลายเป็นเอกลักษณ์นะครับเนี่ย ก้อน ทองของเราก้อนเงินไม่มีลายนะเอ้ยก้อน ก้อนเงินตัวนี้ก้อนทองไม่มีลายนะผมก็พูดผิดเนาะ สับสนละสับสนละจับไปจับมา นี่ก้อนทองของเราก็เป็นแบบปกตินะครับ ปกติของเต่าซูทั่วไปเนาะสีแบบนี้ส่วนเนี่ย ก็ยังดำเหมือนเดิมนะ โอเคเราวัดกันเลย ขออนุญาตจับ อ่า ก้อนทองหงายท้องนะ ไม่เอาดีกว่าเอาก้อนเงินนะอย่างที่บอกท่านผู้ชมเอาก้อนเงินดีกว่าไปจับก้อนเงินหงายท้องกันเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับ อ้าวนะครับตอนนี้ก็จับก้อนเงินหงายท้องเรียบที่เรียบร้อยนะ ต้องวัด เดือยแบบนี้นะเพราะว่าเขางอขึ้นนะครับกระเดือยของเขานะ อ่าให้สุดให้สุดให้สุดปลายเดือยอ่ะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมานะครับ จุดศูนย์อยู่ตรงนี้นะ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว เจ็ดแล้ว แปดแล้ว สิบแล้ว สิบเอ็ดแล้ว สิบสี่นิ้วแล้ว ขออนุญาตขยับให้ตรงนะครับ ประมาณนะ ประมาณโดยประมาณ สิบสี่นิ้ว เอ่อ สิบสี่นิ้วครึ่งนะ กับอีกหนึ่ง หนึ่งขีดนะ เห็นไหม อ่า สิบสี่นิ้วครึ่งกับอีกหนึ่งขีด สอง เกือบสองขวบแล้วนะ ก้อนเงิน ตอนนี้รออีกเดือนหน้านะครับ จะสองขวบเป๊ะนะครับผม ขออนุญาตจับน้องหงายเหมือนเดิม อันดับต่อไปก็เป็นน้องก้อนทองนะครับ น้องก้อนทองของเรานั่นเอง ผมขออนุญาตจัดองค์ประกอบนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการวัดเนาะ แล้วก็รวดเร็วนะครับ จะไม่อยากให้น้องหงายท้องนาน เดี๋ยวน้องจะดิ้นนะ อ่ะ ศูนย์พอดีนะครับ ให้มันอยู่ศูนย์พอดีนะ โอเคนะครับ เห็นไหม สิบสี่นิ้วครึ่ง ดูก้อนทองของเราเป็นพี่นะ ยังไม่ถึงสิบสี่นิ้วเลยนะครับ ยังไม่ถึงสิบสี่นิ้วเลยนะ วัดจากด้านล่างนะครับ เห็นไหม โอ้โห ตัวเมียน้องก้อนทองของเรา อ่ะ หงายกลับ หงายกลับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ย จะทับขาแล้ว อือต้องค่อยๆประยุงนะ แม่ลูกสาวของเรา ยังไม่สิบสี่นิ้วเลยเนี่ย อือหือหือเรามาวัดข้างบนกันบ้าง เห็นแต่ข้างล่างกันมาเยอะแล้ว อ่ะ มาดูข้างบนนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลยเนาะ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ด้านบนผมจะวัดตรงยาวที่สุดนะ คือปลายนี้นะครับ อ่ะ ศูนย์นะ ศูนย์นะ โอเค อยู่นิ่งๆนะลูก มาจะรดที่ตรงนี้เลยครับ จังยากนิดนึงนะ ไม่อยากขยับน้อง สิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งกว่าด้วยนะครับ มาอีกสามขีดได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูก้อนเงินบ้างดีกว่า ด้านบนเรายังไม่ได้วัดกันเลยนะครับ ใครจะยาวกันนะ เอานะครับ วัดก้อนเงิน เดี๋ยวผมต้องให้น้องนิ่งๆก่อนนะ ต้องให้น้องหุบหัวเข้าไปนะครับ เพราะว่าก้อนเงินเนี่ยเดินนะ หวงพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวชนเรานะครับ เข้าไปสิลูก เข้าไป อ่ะ วัดที่เดียวกันนะ ยาวปุ๊บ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  มาจะหลดที่ตรงนี้ อ่าฮะ สิบเจ็ดนิ้วพอดีเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย เห็นไหม ขยับแล้ว สิบเจ็ดนิ้ว ก้อนทองเนี่ย ด้านบนยาวกว่านะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดูอีกครั้งนะ อีกครั้งหนึ่งขออนุญาตนะครับ ใครรู้ว่าลูก ผมตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียอ่ะลองเดากันนะครับ อ่ะนะครับใครรู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับก้อนทองของเราตรงนี้ อ่าจากการสัมผัสนะตรงนี้จะเว้านิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากนิ่งๆแป๊บหนึ่งลูกนิ่งๆแป๊บหนึ่ง เว้านิดหน่อยนะ หางไม่ยาวนะครับหางไม่ยาว นะ เรียบเสมอนะครับตรงนี้เว้านิดหน่อยนะครับส่วนคางยื่นขึ้นนะยื่นขึ้นแบบนี้เลย เห็นไหม ไม่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ตรงเหมือนก้อนทองนะเห็นไหมให้ดูแบบ เห็นไหม เขาโค้งขึ้นนะครับเขาโค้งขึ้น นะ ผิว เป็นแบบนี้นะครับ อ๋อหงายขึ้นดีกว่าไม่อยากให้น้องนานนะ โอ้ยเดี๋ยวเช็ดตัวให้ โอ้โหดูแบบนั่นเนี่ยฉี่แตกเลยนะครับ อึลาดไปเลยนะครับ นี่แหละไม่อยากจะหงายนานนะถ้าหงายนานจะฉี่แตกอึแตกกันเลยทีเดียวเชียว ก้อนทองนี่ไปกินต่อแล้วนะครับไปกินต่อแล้ว อ่ากินกันต่อนะครับ ก้อนเงินนี่จะชนเราแล้วดู อึแตกฉี่แตกเลยนะครับเห็นไหม ก้อนเงินของเรา โอ้อย่าชนพ่อเด้อเจ็บ นี่นะครับโอ้โหก้อนทองของเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการวัดขนาดก้อนเงินก้อนทองนะก้อนทองเนี่ยด้านบนยาวกว่านะครับ ส่วนด้านล่างสั้นกว่านะส่วนก้อนเงินตัวนู้นนะครับตัวนู้นนี่ ด้านล่างยาวกว่า เพราะว่า คางเขางอขึ้นนะก็เลยได้เปรียบนะครับส่วนด้านบนเนี่ยสั้นกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราดูข้างบนเนี่ยตัวนี้ก้อนทองลูกสาวของเราเนี่ยจะใหญ่กว่า แบบเห็นได้ชัดเลยนะใหญ่กว่าเพราะว่าตัวเขายาวกว่านะอาจจะเป็นเพราะตัวเมียด้วยนะครับก็เลยตัวยาวนะ ส่วนก้อนเงินเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยเรื่องเพศเนี่ยเหมือนจะเป็นเพศกระเทยนะหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับ ยังเลือกเพศได้หรือยังไม่รู้แต่ถามมีคนถามว่าเห็นเพศหรือยังยังไม่เห็นนะครับไม่เคยโชว์เพศอะไรให้ให้ดูเลยอาจจะเป็นตัวเมียเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะแต่ดุมากผมบอกเลยว่าดุเวลาที่ไม่มีของกินนะครับผม ก็ ถามว่า ขนาดเต่าสองขวบที่ใหญ่ประมาณนี้นะครับ เข้าเกณฑ์ไหมนะปกติหรือเปล่าหรือว่าเร็วเกินไปหรือว่ายังช้าเกินไปนะครับคำตอบนะครับ คือ ในเต่าที่อายุสองขวบนะโดยทั่วไปนะครับสอบถามจากฟาร์มเลยนะอันนี้สอบถามจากฟาร์มไม่มีไม่ได้มีแบบไป search ที่ไหนมานะครับสอบถามจากฟาร์มนะ เต่าสองขวบควรมีความยาวตั้งแต่ สิบสามนะครับถึง สิบ หกนิ้วนะครับอยู่ในเกณฑ์นะก้อนเงินก้อนทองนี้ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ สิบสามถึงสิบหกนิ้วในเต่าสองขวบถ้าต่ำกว่านี้อาจจะเกิดจากการโตช้าผิดปกติหรือว่าได้รับสารอาหารหรือแสงแดดไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าถ้าโตเร็วกว่านี้ก็ต้องดูว่ากระดองน้องเนี่ยบางหรือเปล่าหรือว่าปูดเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าโตเกินนี้นะ อาจจะได้รับสารอาหารเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าโตเร็วแล้วไม่มีผลอะไรก็ให้น้องโตเร็วไปเถอะครับ แต่ถ้าโตเร็วแล้ว เสี่ยงที่จะขาดแคลเซียมนะครับเพราะว่าไปสร้างกระดองซะเยอะ ก็ต้องระวังนะครับผม ก็อันนี้ถามจากฟาร์มมานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ยืดยาวมาพอสมควรแล้วนะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับขอนิดเดียวนะครับขอนิดเดียวกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับปุ่มไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับผมที่กำลังเจริญเติบโตและอยู่กินอยู่ดีมีสุขนะ ในทุกๆวันนะครับอาหารนี่ไม่เคยขาดนะน้ำเนิ้ม เต็มที่นะแดดนี่จะได้ประมาณสายๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็ดตัวน้องแล้วก็ ลงวัสลีนนะครับน้องจะได้สบายตัวเนาะ สวัสดีครับขอลาไปด้วยภาพการกินเล็กๆน้อยๆนะครับผม บายบาย